ครับผมก็วันนี้อยู่กันที่เกม slither.io เช่นเคยนะครับ ก็มีคนบอกว่าเราสามารถเปลี่ยนนี่ครับ skin นะเปลี่ยนสีได้นะครับ เปลี่ยนเป็นสี <laughs> สีอะไรดี สีอะไรดี นี่สีนี้ด้วยว่ามีจะงอยด้วยโคตรเท่โอเคครับ มา เรามาหัวร้อนกันอีกทีหุยโอ้โห โอ้ยอุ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 ้ยคลิกซ้ายครับคลิกซ้ายในการเร่งความเร็วนะครับโอ้โหเปิดมานี่ GoPro เลยครับ เปิดมานี่ 4,000 กว่า เฮ้ย ไม่เพื่อนไม่นะไม่ โอเคครับ มาวันนี้เล่นแบบใจเย็นหน่อยครับใจเย็นหน่อย จะพยายามใจเย็นนะฮะ โอเคครับเรามาตรงนี้ ตัวเล็กจะชนเหรอครับไม่ได้เหรอครับน้องครับงอ1คิวแล้ว1คิว รู้สึกเล่นดีขึ้นนะฮะ <laughs> ต้องใจเย็นๆนะฮะเล่นเกมอย่างนี้ตีผมเล่นเกมพวกนี้ผมใจร้อนไง โอเค ดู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  โอเค เล่นง่ายๆพอจับจุดได้รู้สึกเล่นดีขึ้น เฮ้ยเสียวครับเสียว โอเค เอาแต่ถ้ากดเร่งแล้วมันก็จะทิ้งไอ้นี่เอาไว้นะครับ โหชิบหายแล้ว มีการวนล้อมรอบครับสี่มุมเมือง เอายังไงดีครับผมเนี่ยครับเอาไงดี โอ้โหมึง คือจะไม่ให้หนีเลยใช่ไหม ตอบผมที โอ้ my god เราโดนล้อมรอบไปแล้วครับตอนนี้ เขาจะเอาเราให้ได้นะครับ เราก็ต้องพยายามครับวนตามเขาครับ วนตามแม่งเลยเท่ดีเอาเดี๋ยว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 เอาอุ้ยมีคนโดนครับ มึงหนีกูไปเถอะนะได้โปรดปล่อยกูไปที หูมึงแบบ เฮ้ยเจอทางรอดแล้วเว้ยเจอทางรอดแล้ว อึ๊บ น้องครับรอดแล้วฮะโหรอดแบบ สิวๆ โอเคเราเร่งก่อนครับเราเร่งก่อนนออยู่ช่วงเร่งครับสารเร่งโต พอนะไม่เล่นกับเองละงอน <laughs> เฮ้ยน้อง โอเค ผมเสียวจะแบบไปชนพวกตัวเด็กๆแล้วตายอย่างเงี้ยโหจะร้องไห้ โอเคครับ เรา โอ๊ยไงล่ะจนได้ครับ โหคราวนี้ได้1,000 เดียวเหรอ <laughs> มันได้น้อยจังเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ครับมาตั้งใจเล่นกันใหม่ดีกว่า โอเคครับเริ่มเล่นดีขึ้นนะ คนเราจะมีการพัฒนานะจ๊ะ โอเคเก็บครับดูด
ดู
ไอ้สีที่มันอย่างนี้คืออะไรครับ อยากจะลองเก็บ ขอเก็บหน่อย มันจะแบบยาวเร็วขึ้นปะหรือไง ไม่ทราบ เราก็ไม่ทราบเช่นกัน ที่หนึ่งมันได้เท่าไหร่นะ 500,000 คุณพระคุณเจ้าช่วย เฮ้ยเขียวๆมาแล้วเขียวๆมันเหมือนเรียกไม่ถูกมันคืออะไร ไม่มั่นใจเหมือนกัน โอเคโอเค โอเค ปึ๊บปึ๊บ เล่นแบบใจเย็นก็เป็นนะฮะ <laughs> หัวร้อนไหมครับตอนนั้นแหม เล่นไม่ได้เรื่องเลย เอ้ยโอ้โห มาเร็วมาเร็วเข้มเร็วจริงๆ แหม ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยครับ โอ้โหถ้าตัวใหญ่ตายปุ๊บน้องไม่ได้กินครับน้องไม่ได้กิน อยากฆ่าตัวใหญ่แบบโชว์ โอ้โหแบบ <laughs> มันตัวมันใหญ่จังวะ โอเค น่าจะ อ๋อที่6ครับเมื่อกี้คนเมื่อกี้ที่6นะฮะในเกม โหที่6เลยเหรอ โอเคครับเราก็ค่อยดูดแป๊บ เก็บหอมรอมริบนะครับ โอเคเก็บ <laughs> ไม่ต้องมาวนกับกูเลยนะ โอเค รู้สึกคลิกซ้ายทีนี้ โอกาสตายนี่เยอะมากครับเนื่องจากมันเร็วนะฮะ มันเร็วมาก มันเกิดขึ้นเร็วมาก เอาเก็บดิเก็บ โอเค โอเค ตายไปงอโอเคโอเค ตายไปงอ2คิวติด ไง double kill เลยจ้า โอเคครับเราเก็บตรงนี้ขึ้นไปครับอึบอึบอึบ ดูด ดูดไป รู้สึกดีนะที่ชนตัวเองแล้วไม่ตาย โอ้ยอย่าแย่งดิเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน โอ้ยคิวแบบต่อเนื่อง คิวแบบต่อเนื่องโอ้ อันนี้ต่อเนื่องด้วยไม่ได้นะครับ โหไม่ไหวครับตรงนี้ตัวใหญ่ไปครับ โอเค ครับคะแนนลดจริงๆนะครับ อุ้ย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  แหม ไม่ได้เลยนะเพื่อน อะไรนิดอะไรหน่อยก็ไม่ได้เลย นะครับโอเคโอเคเก็บ โหรู้สึกฆ่าได้นี่ก็รู้สึกดีใจแล้วนะ <laughs> เล่นตอนแรกนี่แบบเล่นแบบนูบชิดมากโอเคเราเก็บตรงนี้ แน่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  เน่เน่เน่จะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาปะล่ะไฮเอ็ดดี้เอาเอ็ดดี้เอาได้คิวเฉย เอาไฮตายครับไฮตาย ไฮตาย โอ้โห ของจริงฮะ แหมมาอีกสักตาหนึ่งแล้วกัน โอเครู้สึกสบายใจครับวันนี้คิวประมาณ 6-7 ตัวแล้วโห รู้สึกดีใจ <laughs> เคลียร์เก็บครับเก็บแต้มไปเรื่อยๆครับ ปังปังปัง เก็บแต้ม เก็บแต้มเก็บแต้ม อึบอึบเอา จะวนทำไม คะลูก ที่หนึ่งก็ยังเป็นที่หนึ่งอยู่วันนั้นค่ำนะตอนนี้แต่ที่5หรือที่6ตอนนั้นรู้สึกตกไปแล้วฮะตัวใหญ่ๆ น่าโดนที่1คาบไปรับประทานกันแล้วนะครับ เก็บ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  โอ้ชิวๆครับช่วงนี้ <laughs> คนอันดับที่263นะครับ จาก518 518ตัวเลยเหรอ ตอนนี้คือมีงูที่อยู่ในตอนนี้มีมัน500กว่าตัวฮะดูจากซ้ายล่างนะฮะ โอ้ ไม่เอาเพื่อนขอหน่อยนะ ขอหน่อยขอบคุณครับขอหน่อยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โหงูนี่แบบ อย่างใหญ่ใหญ่ยิ่งแล้วอย่างใหญ่ใหญ่ยิ่งอย่าง เราเล่นเฮ้ยเพื่อนโอ้โห โอ้โหมาไวมากครับ แหม นะก็เหมือนเดิมนะฮะสำหรับใครอยากเล่นเกมนี้ก็ อยู่ใต้ description เลยนะครับแหมต้องฝึกฝีมือกันอีกยาวครับถ้าเล่นเกมนี้นะโอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับ แหมแต่วันนี้ผมไม่ร้อนนะ <laughs> เล่นแบบสบายๆโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ